อ่ะ เสี่ยเจมส์ครับผมก็ ตักดินครับ ไป คันนี้ครับผมโคมาสู่ พี ซี สองร้อยขีดแปดนะครับ มาปีนี้เสี่ยเจมส์ก็ยังว่าจะขายอยู่นะครับ ก็ยังขายอยู่ครับปีนี้ เห็นบอกว่าจะขาย ปีที่แล้วนี่บอกว่าแปดสิบกว่าครับ โอ้ มันคือทรงสาแห้งเถอะ ต้องให้ช่างมาจับ pressure ดูครับ เครื่องไม่โหลด แต่ว่ามันช้า ยกช้าแสดงว่า ถึงแม้ว่าจะยกช้าก็เป็นรถใหญ่ครับ เป็นรถใหญ่มันก็จะเต็มเร็วเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใส่หลายตัก ใส่แค่สี่ตักห้าตักครับ อืม งานเที่ยวธรรมดาครับ อืม ติดตรงไหน
ไปทางนี้ก็ได้นะ
<laughs> มายามใดสีบ่คือเก่าจักเที่ย <laughs> สติกเกอร์ <laughs> เอา
อุ้ยทำเป็นทำเป็น
เอาไล่นี่วะไล่นี่ลงวะ ติดบ่คือหมูละ ไอ้คนอ่านตีลังกาอ่านแหม
เอากาว่าให้คนอ่านตีลงกาอ่าน
<laughs> เอ๊ะ ไปแล้ว
อืมอย่างสวยอ่ะ
<laughs>
เออแบบนี้สวยอ่ะ
ฮะ
สวยดี
สวยไหมแบบนี้สวยไหม
สวยสวย
นี่ครับ แมว อ่ะนี่ครับ ทีมงานสนธิสุข ครับผม ไปมาติด ครับผมครับ ครับ <laughs> มาวันนี้ ดังยีดยีดยีด บึม ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยขับแมคโครนะครับสำหรับเสี่ยเจมส์ ก็ซื้อรถแมคโครมาทีแรกก็ จ้างคนมาขับนะครับ วันละพันบาท พักหลังๆมาครับผมก็เลยลองมาหัดขับเองครับ ลองมาหัดหัดไปหัดมาครับขับอยู่มาสามปีครับเนี่ย สองปีเออสองปีครับ ฝีมือก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับคนขับนะครับพอเราขับทุกวันเราก็ ฝีมือก็จะไปเรื่อยๆครับ รถแมคโครเนี่ย ยิ่งขับซุมือซุมือก็ยิ่งเชี่ยวชาญครับยิ่งชิน ชินกับนั่น โอ้มันคือสายแห้งไถยก แต่เจมคือว่าให้สร้างมาเบิ่งว่ะ ไปเลย โอ้ ส่งลายเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย ดำเหมือนกันกับล็อกกี้เราเลย จะขายอยู่ครับคันนี้ ขาย แปดแสนนะครับผมแปดแสนกว่าบาท ซ่อมบำรุง เสียงยังวะ สายพานย่านบ้างเหรอ เครื่องยังดีนะครับเครื่องยังดีอยู่ สาเหตุที่ช้าเนื่องจากว่า น่าจะเป็นที่ ที่ระบบนะครับ ระบบปั๊มครับ ปั๊มหรือไม่ก็ control ครับผม มาอีกหน่อย ไปอีก เฮ้ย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  มันใกล้เกินไป <laughs> ตายกับน้องเมากันเองนะมึง <laughs> พี่บอกให้เดินหน้าไปครับ น้องคิดว่า เอ่อ ปากนกแก้วไม่ ไม่งับครับ พอ ยัง <laughs> โอ้
รถโหลดครับรถโหลด
ฮะ
รถโหลดบางนึงน่ะ
มันบ่โหลดได้เหรอครับ
มันเป็นหยุดไปเลยนะครับถ้าลังเทีย
ฮะ
บางนึงนี่ที่ว่ามันซ่าๆนะครับ
โอ้ ได้ได้หยุดไปเอาติ
มันมันสีบมานะมันก็ control อย่างครับ เวียงแหงอยู่แต่ว่ามัน มันสิคล้ายๆกับว่า solenoid มันสิทำงานบ่บ่ดี
ให้สร้างเขามาเบิ่งไปเสีย
บ่ได้ให้ช่างมาเบิ่งล้างเองเลย
สร้างเขามา ฮะ
ล้างเองเลยครับ solenoid
ล้าง solenoid เอง
ครับ
ให้สร้างให้
บ่ไหวช่างจ้างมาเบิ่ง
สร้างเขามาปรับ pressure ลองไป
มาปรับให้แล้วครับมีแต่ solenoid เขาบอกว่าต้องเปลี่ยนใหม่อะนะ
อ๋อแรงดันแรงดันปั๊มมาครบบ่
มาครบครับแต่ว่ามันก็สิกำลังสิหายไปนำเนี่ยกระบอกมันนี่แหละครับมันเยิ้ม
อ๋อ ก็บอกมันนั่นทางในมันรั่วบ่
ครับข้างในมันรั่วออกมาซีลออกมา
อ๋อ
ก็เลยรอแบบ งานทรง
อืม
บางๆจักหน่อยก่อนจั่งสิเฮ็ดตัวนี้
ปาดห้อยหยังนี่เสีย มันขะแล้วเนี่ยเนาะ
ได้ของแหวนไปเที่ยว
อืม ทางนี้บ่ได้ห้องมัน มันเลยหะ สร้างเขามาเบิ่งหั้นแหล้ว แต่ว่ามันคือทรงยกซ่าแท้เนี่ย
ครับมันยกช้า
แม่นบ่
ล่าง
ลูกสูบรั่วข้างใน ลูกสูบเอ่อกระบอกมันรั่วข้างในก็ซ่าได้ ยามเช้าเร็ววะ
เดี๋ยวครับ
ยามเช้านี่ยกเร็ว
ต้องฮ้อนแน่กันโหลดนะ
อือ ทรงร้อนแหน่ก็เลยยกช้า
ครับ
มันรั่ว น้ำมันไฮดรอลิกร้อนครับผมไปสอบถามดูเสี่ยเจมส์นะครับ น้ำมันไฮดรอลิกร้อนจัดนะครับ เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้รถช้าครับ ผมไปดูแล้วเสี่ยเจมส์เอาพัดลมนะครับพัดลมไปไปดูด ไปดูดแผงแอร์ครับไปดูดแผงแอร์ ดูดความร้อนของแผงแอร์นะครับเข้าไปใส่ตรงที่ ไอ้นั่นพอดีครับตรงที่ ระบายความร้อนของไฮดรอลิกพอดีครับ พอดีเลยนะครับตรงนั้นก็เลยทำให้เป็นอีกหนึ่งสาเหตุ ที่ทำให้ไฮดรอลิกร้อนครับ ที่จริงแล้วแผงเดิมๆจะไม่มีพัดลมนะครับแผงที่มากับรถนะครับ รถทุกวันนี้แผงแอร์ แผงแอร์จะไม่มีพัดลมนะครับ แผงแอร์จะเป็นแผง แผงพรีเนียมครับแผงพรีเนียมแผง ที่อยู่ตรงหน้า หน้าหม้อน้ำนะครับ รถทุกยี่ห้อครับทุกคันทุกวันนี้ครับ จะไม่มีพัดลมครับ อาศัย ใบพัดของพัดลม ระบายความร้อนนะครับแผงแอร์ แต่ทีนี้แผงตลาดนะครับแผงที่มาดัดแปลงใหม่นะครับก็เลยเป็นแผง ที่ต้องใช้พัดลมระบายความร้อนนะครับ พอมาดัดแปลงใส่นะครับ พัดลมนั่นอ่ะมันก็เลยดูด ดูดความร้อนนะครับเข้าไป เข้าไปตรงที่ ระบายความร้อนของ แผงไฮดรอลิกพอดีครับ ก็เลยทำให้มันร้อนนะครับความร้อนเพิ่มขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็น้ำมันไฮดรอลิกเก่าครับ ที่ทำให้ไฮดรอลิกร้อนนะครับ ทำให้รถช้า และอีกอย่างหนึ่งก็คือกระบอกสูบครับ กระบอกสูบ กระบอกสูบนะครับมีรอยรั่ว ซีลรั่วครับซีลรั่วภายใน ทำให้ยกช้าครับนี่จังหวะยกครับ ขึ้นช้าครับ เสี่ยเจมบอกว่าช่างมาวัด pressure ก็มาปกตินะครับก็แรงดันก็ดีอยู่ ปกติแต่ว่า ไม่ลองมาวัด ดูตอนร้อนครับ ตอนร้อนอย่างนี้ก็มาวัดดูครับ รถขุดนี่ครับผม มันอยู่กับองค์ประกอบหลายอย่างครับ ประกอบหลายอย่าง ขุดแรงไม่แรงยกช้ายกยกแรงรถเร็วไม่เร็วรถช้าไม่ช้าครับ นี่ขึ้นอยู่กับกระบอกด้วยครับกระบอก นี่ครับกระบอกตรงตรง arm นี่ครับกระบอกตรง arm เนี่ย ทุกยี่ห้อครับของแคทเนี่ยจะจะใหญ่กว่านะครับจะใหญ่กว่าทุกค่ายนะครับ ใน weight เดียวกัน ใน weight ที่เป็นขนาดยี่สิบตันครับ ขนาดยี่สิบตันยี่สิบเอ็ดตันนี่ครับ ของแคทเทอร์พิล่านะครับจะใหญ่กว่านะครับแกนจะใหญ่กว่า แกนกระบอกนะครับใหญ่กว่าทำให้ ลูกสูบ ปริมาตร ซีซี ก็เลยแรงดัน ของน้ำมันนะครับจะแรงกว่านะครับ แรงกว่าแล้วก็ช้ากว่าด้วยครับ รุ่นไหนนะครับที่มีกระบอก แกนกระบอก ที่เล็กนะครับมันก็จะได้ความเร็วมา ความแรงก็จะเสียไปนะครับ กับอีกอย่างนึงก็ขึ้นอยู่กับแรงดัน pressure ด้วยครับ ครับแม่ ดีครับ ฮะ เสียงนี้เกิด มันไม่ไปครับ โอ้ บางทีมันไม่ไปเนี่ย เสี่ยเจมบอกว่ามันไม่ไปครับ เป็นที่เกียร์ปั๊ม หรือเปล่าครับ ปั๊มไพลอตครับ สัญญาณ อืม รถขุดไฮดรอลิก อ่ะโอเคครับ